วันนี้เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ
อภิวาทานาสีลิสะนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขัง พะลัง พรุ่งนี้ไม่ได้เดินนะครับโยม
จ้ะจ้ะจ้ะสึกแล้วเหรอ
เป็นเป็นวันพระครับ
อ๋อพรุ่งนี้วันพระ แล้วจะบวชกี่วันน่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังปีหน้าหน่อยละ
<laughs> สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วย สาธุ ตอนเช้าๆเอาบุญมาฝากเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ตอนเช้าๆยายนันเอาบุญมาฝากเพื่อนๆสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อทุกคนเด้อ รับส่วนบุญด้วยกันจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆเนาะเอาแม่ยายนันเอาบุญมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเนาะ ตื่นขึ้นมาเช้าๆสดชื่นกับบรรยากาศท้องอุไรหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ พระเพิ่นก็บิณฑบาตเพิ่นก็ย่างของเพิ่นกิจวัตรกิจของสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะกิจของสงฆ์ที่เพิ่นต้องเดินต้องทำเนาะ เฮาก็กิจของเรา กิจของโยมภาระหน้าที่ของโยมก็คือ อ่าต้องทำบุญเนาะจ้ะเนาะ ทำบุญกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและบรรพบุรุษของเรา ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อแผ่กันไปเนาะพี่น้องเนาะ เกื้อหนุนกันไปเนาะจ้ะเนาะ คลิปของแม่นันวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแค่เอาบุญมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆแค่นั้นเองแล้วก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้หน้าบ้าน สวยงามสดชื่นแค่นั้นเองเนาะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญจ้ารับส่วนบุญส่วนกุศล เท่าๆกันทุกๆคนกัลยาณมิตรของเพื่อนๆของ นันทนาทุกๆคนรับเอาส่วนบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ รับเอาส่วนบุญด้วยกันจ้า วันนี้คลิปแม่นันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ แค่เอาบุญมาฝากเพื่อนๆเฉยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นแบบนี้แหละจ้าเนาะ วันนี้แค่เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะเราก็จะเก็บของเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เก็บของเข้าบ้านนะจ๊ะเนาะเก็บของเข้าบ้านแล้วเสร็จแล้ว เอาบุญมาฝากเพื่อนๆเด้อรับเอาส่วนบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ รับเอาส่วนบุญด้วยกันเด้อ คลิปแม่นันวันนี้ก็มีแค่นี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้า